ถามว่าเราชอบอะไรที่สุดชอบแสดงที่สุดรักการแสดงที่สุดแต่มาวันหนึ่งทุกอย่างถูกลิขิตแล้วมันมาถึงเส้นทางที่คุณต้องเลือกคุณจะเลือกอะไร
อืมครับ อาเออครับ
แต่ตรงนี้คือคือเปิดแล้วอะ
อ๋อ ครับ
แล้วจากนั้นคือไปเลยค่ะได้พากย์คุณนวรัตน์จากนั้นเราก็พากย์คุณนวรัตน์มาตลอดแต่เราเนี่ยมาประสบความสำเร็จแล้วก็ดังเนี่ยคือช่างเขาเถอะคุณจารุณีเล่นดังมากแล้วแล้วพูดพูดเนอสุพรรณช่างเขาเถอะอุ้ยอะไรเงี้ยเรามีมุกของเราเติมนู่นเติมนี่อะไรของเราคือทุกคนคุณแจ๊สสยามคุณแจ๊สเนี่ยให้เราไปพากย์คุณเพ็ญพักเราพากย์ไปแล้วมันมันไม่ถึง
อ๋อช่วงนั้นใช่ไหมครับ? <chuckles> เออเออครับ อืม
พี่แจ๊สก็เรียกมาบอกเนี่ยดาวอันนี้มันไม่ได้นะนู่นนี่เนี่ยเราก็แก้ใหม่ได้รางวัลตุ๊กตาทองนักพากย์
ครับ โอ้โฮ
มันแบบ
เหรอครับเออ
ทุกอย่างคือคนที่มีพระคุณที่ที่เข้ามาในชีวิตเราล้วนแล้วแต่ให้โอกาสเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในชีวิตมนุษย์คือโอกาส
ๆ ๆ ครับ ครับ โอกาสอืม ๆ
และเมื่อคุณได้โอกาสนั้นแล้วจับมันเอาไว้แล้วทำมันให้เต็มที่สุดแรงของเราที่เรามีพลังเพราะว่าโอกาสไม่ได้มาบ่อยๆคือต้อง
อืม โอ้ อืม
ต้องกล้าด้วยอย่างที่อาอาสยุมพรโทรมาแล้วบอกพากไหมอ่ะ
ครับ เออ
สมมุติเราแบบเอ้ยฉันไม่กล้าหรอกฉันกลัว
เออใช่วันนั้นกลัวเออ
เราก็ผ่านละแต่เราไม่ไม่กลัวไง
อา ครับ
เรากล้าเรากล้าที่จะออกไปแล้วก็คว้าโอกาสนั้นไว้อย่าอย่าอย่ากลัว
อืม ครับ ครับๆ ครับ
ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เราทำไม่ได้ถ้าเราไม่ใช้ความพยายาม
เออ ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ